มาออกแล้ว ขณะนี้ ยอดจ่า เป็นตัวนำ ทองมหานาคเป็นตัวที่สอง ขณะนี้ยอดจ่าเป็นตัวที่โค้งป้าเก้ายอดจ่าเป็นตัวนำ ที่ป้ายแปดยอดจ่าเป็นตัวนำ คู่กับ พรพระลักษมี ที่โค้งป้ายเจ็ด ยอดจ่าเป็นตัวนำคู่พรรัศมีใส่ไปเป็นทองมหานาค ที่โค้งป้ายเจ็ด ยอดจ่าเป็นตัวนำทองมหานาคเริ่มแรงระในขึ้นมาเป็นตัวที่สองแล้วถัดไปเป็นรอนรัศมี ที่ป้ายอกจะออกทางตรง ทองมหานาคเป็นตัวนำแล้วยอดจ่าเป็นตัวที่สอง ขณะนี้ถัดไปเป็นหนุ่มอังกฤษขณะนี้ทองมหานาคเป็นตัวนำติดตามด้วยหนุ่มอังกฤษ